สวัสดีครับผม MheeGamer จอที่เห็นเนี่ย ทาง BenQ ส่งมาให้ผมลองครับ มันเป็นจอ BenQ รุ่น EW 3280U จอมอนิเตอร์แบบ 4K ขนาด 32 นิ้ว ที่รองรับ HDR คือเขาส่งมาให้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วผมก็เอามาใช้เป็นจอหลักทำงานของผมเลยนะครับ คือเอามาใช้ทั้งทำงานทั้งเล่นเกมนั่นแหละครับ ต้องบอกว่าจริงๆ ผมใช้จอใหญ่ 32 นิ้วทำงานอยู่แล้วนะครับ แต่เราไม่เคยรีวิวจอมาก่อน มีแต่อุปกรณ์ gaming ทาง BenQ เขาบอกว่าให้ลองเอามาใช้ดูครับ เหมาะกับเกมคอนโซล แต่ผมก็เอามาใช้แบบทุกอย่างอะนะครับ แล้วก็ชอบมากครับ คือต้องบอกว่าข้อดีอย่างแรกเลยคือ มันไม่เปลืองที่ครับ จะพูดว่ามันกระทัดรัดไหมมันก็ไม่กระทัดรัดหรอกครับ เพราะว่ามัน 32 นิ้วอะนะครับ เป็นจอใหญ่ แต่ว่ามันเป็นมอนิเตอร์ที่มีลำโพงในตัวครับ จอเก่าที่ผมใช้เนี่ยเป็น 32 นิ้วเหมือนกันครับ แต่ไม่ใช่ 4K นะ เป็น Full HD ก็ต้องต่อลำโพงอะนะครับ ตัวนี้มีลำโพง built-in มาเลย เป็นลำโพง treVolo ลำโพง 2.1 นะครับ คุณภาพเสียงอยู่ในขั้นดีเลยแหละ แล้วระหว่างที่เราใช้จอเนี่ยมันปรับโปรไฟล์เสียงได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ถ่ายฟุตไว้แต่ตัวจอเนี่ยมีโปรไฟล์เสียงหลายอันให้เลือกครับ มีฟังเพลงดูหนังเล่นเกม คือเลือกได้หลากหลายนะครับ มีอัดไว้ตอนเปิดเพลงเหมือนกันแต่ว่าเป็นไมค์จากกล้องนะครับ ลองดูแล้วกัน
รอมื้อนี้มาตั้งนาน จะซัดให้หมดทุกจาน
มามิวแลนมามามิวแลนมิวแลนมามามามิวมามิวมามิวมามามามิวมามิวมามิวมามามิวแลนดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง
ภาพรวมของเสียงลำโพงอ่ะผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ดังมากนะครับ เรียกว่าอาจจะเหมาะกับเอาไปใช้ในพื้นที่ส่วนตัวมากกว่า อย่างเอาไปเล่นเกมมาแหละ ทีนี้ผมพูดถึงจอนี้แบบคร่าวๆแล้วกัน จอนี้เป็นจอ IPS นะครับ ที่ความละเอียด 4K อัตราส่วนจออยู่ที่ 16:9 นะครับ HDR 10 บิต จอแสดงผล 1.07 ล้านสี แล้วก็ refresh rate 60 Hz แล้วจอนี้ก็เป็นจอ low blue light ครับ ปล่อยแสงสีฟ้าออกมาน้อยครับ ไม่ทำร้ายดวงตามาก สเปคคร่าวๆ มันจะประมาณนี้ครับ คือจอนี้เนี่ยเป็นจอ for entertainment นะครับ เพื่อความบันเทิงล้วนๆ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมจริงๆ เอาไปทำงานได้แหละ เพราะว่าสีตรงอยู่ จริง ๆ มันก็เป็นแบบที่เขาบอกมาเลยนะครับว่าจอนี้เนี่ยมันเหมาะกับอะไร มันก็เหมาะกับการเอาไปเล่นเกมคอนโซลแหละ ถ้าเกิดคุณมี Play 4 Pro Play 5 Xbox One S จอนี้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ครับ ใช้เล่นกับคอมก็ได้นะ คือพอได้จอมาผมลองเอาไปเล่นเกมเยอะอยู่นะครับ รู้สึกโอเคมากครับ คือก่อนหน้านี้ผมเล่น Play 4 Pro ผมก็เล่นในจอที่มันเป็นความละเอียด Full HD นะครับ ส่วนไออันที่อัดมาเนี่ย เป็นเกมที่ถ่ายจากการเล่นใน PC นะครับ เพราะว่าอยากให้ภาพที่เอามาโชว์มันดูสวยกว่าหน่อยนะครับ อย่าง Cyberpunk เนี่ยใน PC ปัญหามันค่อนข้างจะน้อยกว่า Play 4 นะครับ เลยลองอัดแล้วถ่ายมาให้ดูแล้วกัน ว่าแบบใช้ได้อยู่ แต่อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ต้องการ refresh rate สูงๆ อย่างนักกีฬา e-sport อะไรแบบนี้นะครับ จอมันได้แค่ 60 ก็คิดว่าเหมาะกับคนเล่นคอนโซลมากกว่าคนที่เล่น PC สเปคสูงๆนะครับ ทีนี้จอมันมีโหมด HDR แล้วก็สามารถปรับได้ มี Cinema เกม แล้วก็ Display คือสวยแหละครับ ตามที่เห็นนะครับ อันนี้ผมลองปรับให้ดูว่ามันต่างกันแค่ไหน ส่วนเกมที่อยู่บนจอตอนนี้คือ Cyberpunk 2077 นะครับ แล้วไอ้เรื่องปรับเนี่ย เรียกว่าน่าจะเป็นจุดที่ผมแบบว่าโคตรชอบที่สุดของจอนี้เลยนะครับ คือมันมีรีโมทครับ เอาตรงๆผมเพิ่งเคยเจอมอนิเตอร์มีรีโมทแล้วมันสบายมากครับ คือถ้าเกิดคุณมีคอนโซลแล้วก็มีคอมด้วยหรือว่ามีอะไรหลาย ๆ เครื่องอะเวลาสลับไปมามันจะลำบากใช่ไหมครับ เพราะว่าต้องมาคอยกดที่จอหรือไม่ก็ต้องไปซื้อไอ้พวก switcher ที่มันมีรีโมทมา ซึ่งตัวนี้มัน built-in มาเลยอะรู้สึกแบบเฮ้ยชอบว่ะ ทีนี้พูดถึงว่าเรามีหลายเครื่องไอ้จอนี้เนี่ยมันมีกี่พอร์ต เขามี 2 HDMI นะครับ 1 Display Port แล้วก็ที่ผมรู้สึกประทับใจเลยคือจอของเขาเนี่ยมีพอร์ต USB-C ด้วย เจ๋งมากอะ่ะ นอกจากภาพเนี่ย ถ้าใครอยากจะใช้หูฟังหรือว่าไม่ได้อยากจะใช้ลำโพงของเขาเนี่ย มีแจ็ค 3.5 ให้เสียบด้วย โอเคเลยแหละ ทีนี้รายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ คือข้างหลังเนี่ยเขาสามารถเก็บสายเข้าไปในไอ้ฐานของมันได้ครับจัดระเบียบให้สายมันไม่รกได้ครับ แต่ผมไม่ได้ใช้เพราะว่าขี้เกียจนะครับ นอกจากนี้เนี่ยจอเอาไปติดแขวนกับกำแพงได้เขาทำรองรับอยู่ คือจากที่ผมลองใช้มาทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ส่วนมากจะเป็นเล่นเกมกับตัดต่อผมรู้สึกว่าชอบมากครับ โดยเฉพาะเล่นเกมนี่แหละ เอามาเล่นคอนโซลก็โอเคอยู่ คือสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าจอโอเคมากเลย หลัก ๆ ที่ผมใช้เลยก็คือเอามาทำงานกับเล่นเกมอะไรครับ ประทับใจดีครับ ใช้ไปนาน ๆ ไม่ปวดตาด้วยราคาอยู่ที่ 20,000 กว่าๆใครมีงบก็ลองไปดูได้ครับ คุ้มอยู่ แต่ก็ต้องบอกครับว่ามันไม่ใช่ซีรีส์สำหรับเล่นเกมของ BenQ อย่าง Zowie นะครับ เพราะว่า refresh rate ของจอมันไม่ได้สูงขนาดนั้น คิดว่าเหมาะกับคนใช้คอนโซลมากกว่า ใครมี PS4 Pro PS5 แล้วก็มีงบอยู่ คิดว่าจอนี้โอเคเลย ถ้าเกิดมี PC ด้วยใช้ทำงานด้วยกดสลับไปสลับมาใช้รีโมท เรียกว่าสะดวกมากๆอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวใครสนใจลองไปหาดูได้ครับ จอของ BenQ แล้วก็วันนี้ก็น่าจะเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทาง BenQ มากครับที่ส่งจอมาให้ลอง เอาเป็นว่าวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ